ตั้งสายพาน เอ่อเวลาที่เราจะถอดใช่ป่ะ
ครับ
ถอดนี่เราจะต้องทวนเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นทวนเข็มนาฬิกาขึ้นมาเนี่ย
ต้องไม่ต้องหมุน
เราต้องแหย่ด้านไหน
ต้องแย่
อ่า ด้านนี้ อ่า นั่นแหละ อ่า แล้วก็ตอนนี้คุณหมุนไป ปล่อย ปล่อยไขควงได้เลย
อ๋อครับ
เออ เก้า นั่นมันสิบแปดเปล่า นั่นแหละ อ่า เห็นไหมค่อยๆหมุนออกมา อ่า ตอนนี้มือได้ละ ใช้มือได้ละ
ครับ
ดึงไขควงออกได้
ครับ
นะ อ่า สาเหตุที่ตึงที่หย่อนเนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่าใช้สายพานไม่ตรงสเปค สายพานของมันเนี่ย ใช้จริงๆคือ เก้าจุดห้า คูณกับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนใหญ่เราไปซื้อสายพานญี่ปุ่นมันก็ เก้าจุดห้า คูณ เก้าร้อย
อืม
เนี่ยมันจะยาวกว่า
เก้าเก้าจุด เก้าจุดห้า แปดจุดห้า
เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
มาตรฐานคือร่อง B
ครับ
ร่อง B คือมาตรฐานคือ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้าคูณด้วยแปดร้อย
ใช่ไหม คูณด้วย แปดร้อยเจ็ดสิบห้า
แปดร้อยเจ็ดสิบห้า
แต่ตอนส่วนใหญ่ เรามันหาซื้อยากสายพานนี้มันเป็นเบอร์ยุโรป
ครับ
หาซื้อยาก เพราะฉะนั้นเวลาหาซื้อยากขึ้นมาก็ไปเอา เก้าร้อยเพราะฉะนั้น
อืม
เก้าร้อย มันก็จะยาวกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นยาวกว่าขึ้นมาเนี่ย มันก็ส่วนใหญ่จะหย่อน
ครับ
อ่า อ่า โอเค ตอนนี้คุณก็ค่อยๆดึงออกมา แผ่นตรงนี้มันจะมีแผ่นชิม อ่า ไม่ต้องไปสนใจมัน แผ่นชิมตรงนี้ไว้ลอง เวลาที่สายพาน ซื้อมาใหม่นะ ถ้าสมมุติว่าเป็นแปด แปดร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ครับ
คุณต้องใส่แผ่นชิมข้างในสองแผ่น
ครับ
สองแผ่นถึงสามแผ่น
ครับ
ใช่ไหม เพื่อให้ ขยายร่อง อ่า อ่า แต่ตอนเนี้ย ของคุณเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยแม่งโอ้โห สามแผ่น ใช่ไหม สามแผ่นนี่มันโอเวอร์แล้ว
อืม
เอาให้เหลือแผ่นเดียว
ครับ
ใช่ไหม อ่า เหลือแผ่นเดียว พอเหลือแผ่นเดียวคุณก็เอา ประกบเข้าไปใหม่ อืม ประกบเข้าไปใหม่
อืม
อ่าแล้วก็เอาแผ่นชิมเนี้ย
เอาใส่
เออใส่ไว้อย่าไปทิ้ง
ครับ
เออ แล้วเอาฝาประกบ ขันน็อต อ่า ไม่ไม่ไม่ใส่ต้องใส่น็อตเออ
อ๋อครับ
เออ อ่า แต่ตอนนี้คุณก็ใช้ ประแจหมุนไปหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจมันหมุนไปเพื่อให้สายพานมันนั่นขึ้นมาเดี๋ยวมันสายพานมันก็จะหมุนของมันเอง จะบังคับล่อง อ่า เห็นไหมอ่าละ อ่า ไปอีก นะ นะ หมุนไปมันหมุนไปเดี๋ยวมัน หมุนไปจนกว่าสายพานมันจะเคลื่อนที่ครบรอบอ่ะ ไปอีก เฮ้ยรถคุณเข้าเกียร์ไว้เปล่า
เข้าเกียร์ไว้
ต้องว่างดิต้องเกียร์ว่าง
อ๋อครับ
ใส่เบรกมือไว้อย่างเดียว อ่าตอนนี้หมุนไป ถึงว่าหมุนแล้วไม่ไป อ่า เห็นไหมคุณจะเห็นไหมเนี่ยสายพานมันตึงขึ้นใช่ป่ะ
ครับ ครับ
พอพอมันตึงได้ที่แล้วเราก็เอาไขควงเนี่ย ไปแหย่ตรงด้านนี้ อีกด้านหนึ่งด้านตรงข้ามกันเพื่อขันให้มันตึง ปล่อยนั่นเลย อืม นั่นแหละจบวิธีการตั้งสายพาน นะ ใช่ไหม
ครับ
ง่ายๆเองเป็นแล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> เนี่ย
แล้วทีนี้มันเวลาปกติเวลานั้นมันต้องมีไขต้องมีอะไร torque อะไรเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่ไหม
ไม่มีไม่มีตรงนี้ไม่มีเอาแค่ความรู้สึก
ไม่มี